ไม่ได้แบบว่า โอเค ทำไมเริ่มใหม่หน่อยสวัสดีค่ะ
อ่ะ สวัสดีค่ะไปค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
เออ
เอาวันนี้มาเปิดตัวค่ะ Reno 15เป็นไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะก็ OPPO Reno15 Series 5G นะคะ ก็เป็นน้อง OPPO ตัวใหม่นะคะ ที่ดีไซน์น่ารักมากๆ ข้างหลังมีแสงออโรราด้วยนะคะ แล้วก็อยากจะแนะนำให้กับทุกๆคนนะคะ ที่ชอบทำคอนเทนต์ถ่ายคอนเทนต์อย่างมินนี่ก็ชอบถ่ายรูปมากๆนะคะเพราะมีฟังก์ชันทั้งเกิดทั้งถ่ายเซลฟี่นะคะระยะ 0.6 เท่า แล้วก็มีถ่าย portrait ระยะ 3.5 เท่าค่ะ
อย่างตัวนี้มันมีความพิเศษอะไรยังไงเราชอบยังไง
โอ้ก็อันดับแรกนะคะดีไซน์สวยมากนะคะมีทั้งสีขาวแล้วก็สีฟ้านะคะนี่ก็ชอบสีฟ้าเหมือนกันสวยแล้วก็โดดเด่นมากๆนะคะ แล้วก็ที่มี่ชอบอย่างหนึ่งคือปกติเวลาถ่ายเซลฟี่เรารู้สึกว่ามันแคบแต่ว่าอันนี้ก็คือเลนส์เขากว้างนะคะระยะ 0.6 เท่าก็คือเห็น เราไม่ต้องยื่นไกลมากก็เห็นได้ทั้งบรรยากาศแล้วก็ตัวเราด้วยค่ะ
สำหรับดูคอนเสิร์ตก็จะเหมาะ
เหมาะมากค่ะ ก็เหมาะถ่ายเซลฟี่เพื่อนหลายคนก็เห็นเพื่อนทุกคนแน่นอนถ่าย portrait ก็ซูมแบบ 3.5 ซูมได้ไกลมากๆเลยค่ะยังไงภาพก็ยังคมชัดสวย
อ่ะโอเคฝากในลูกฝากได้เลย
ค่ะก็อยากฝากน้อง OPPO Reno15 Series 5G นะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ ฝากผลงานของนี้ด้วยได้ไหมค่ะก็เดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะ เพลงของ i-dle ก็จะปล่อย ภายในเดือนมกราคมนี้ให้ฟังแน่นอนไงก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมี World Tour แล้วก็วันที่ 21 มีนาคมนี้จะมาเล่นที่ Impact Arena นะคะยังไงก็ ใช่ก็มาดูพวกเรากันได้นะคะ แล้วก็ถ้างานเดี่ยวก็เดี๋ยว มินนี่เพิ่งปิดกองหนัง 50 First Date ไปนะคะ น่าจะ on ประมาณเดือนกันยาปีนี้ค่ะยังไงก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
พูดถึงความพร้อมเลยมีคอนเสิร์ตเป็นไงบ้าง
ค่ะ ตอนนี้กำลังอันดับแรกโฟกัสกับเพลงใหม่อยู่ค่ะ ก็เตรียมเพลงใหม่อยู่ แล้วก็ตอนนี้กำลังดำเนินการเตรียมโชว์ของWorld Tour ครั้งที่ 4 อยู่ค่ะ ก็น่าจะมีโชว์พิเศษพิเศษโชว์ใหม่ๆให้แฟนๆได้ติดตามแน่นอนค่ะ
แสดงว่าช่วงนี้อยู่ไทยบ่อย
อยู่ไทยบ่อยประมาณช่วงปลายปีที่แล้วอยู่ไทยบ่อยเพราะว่าบินกลับมาถ่ายหนังเยอะค่ะ แล้วก็ปีนี้งานนี้เป็นงานแรกของปีนี้ที่บินมากลับมาเมืองไทย
ปีที่เราก็ได้แบบพาครอบครัวแบบไปเที่ยวในไทยบ่อยขึ้น
บ่อยบ่อยขึ้นค่ะ แต่ว่าความจริงมาถ่ายหนัง schedule ค่อนข้างแน่นมากๆแทบไม่ได้เจอคุณพ่อคุณแม่เลยเพราะว่าถ่ายต่างจังหวัดตลอด ใช่ก็ไปถ่ายที่ภาคใต้ก็จะแบบ ใช่ไม่ได้เจอที่บ้านเท่าไหร่
แล้วแต่ละทริปที่เป็นทริปครอบครัวของเรามันสนุกขนาดไหนทริปครอบครัวของเรามันสนุกขนาดไหนเวลาเราไปเที่ยว
ทริปครอบครัวสนุกค่ะ คือพี่นี่เป็นคนชอบ spend time กับครอบครัวอยู่แล้ว แล้วก็ล่าสุดตอนปีใหม่ก็คุณพ่อคุณแม่ก็มาหาที่เกาหลี ใช่ก็หนาวหนาว ค่ะ ประมาณนี้
อ่ะอย่างเปิดปีใหม่มาก็ปังเลยไปมีไปมูหรืออะไรที่ไหนมาไหมครับไปมูอะไรไหม
ปีใหม่เหรอคะ ปีใหม่ <laughs> ยังไม่ได้ไปมูที่ไหนค่ะ
เออ
แต่ว่าก็ถ้ามีโอกาสก็ ค่ะ อยากให้ปีนี้ปังๆ ใช่
จริงๆเราเชื่อมากแค่ไหนกับเรื่องมูเตลู
ก็เชื่อประมาณนึงค่ะรู้สึกว่า ทำแล้วสบายใจก็ทำ ใช่ค่ะอย่างตอนบวงสรวงหนังก็ มีให้เก็บเหรียญ หนูก็ยังเก็บอยู่ทุกวันนี้อยู่ในกระเป๋าตังค์ ใช่ค่ะรู้สึกว่าเป็นสิริมงคลก็เก็บไว้
เรียกว่าเป็นสายมูได้ไหมคะ หรือว่าก็แบบทำตามๆถ้าเขาบอกว่าดีก็โอเคอะไรอย่างเงี้ย
ก็ประมาณนั้นค่ะแล้วก็เรียกว่าสายมูได้ไหมก็ได้อยู่นะเขาบอกว่าดีแล้วก็ไป
เราปรึกษาใครบ้างไหมคะเรื่องสายมู
ปรึกษาใครไหมหรอคะความจริงก็จะมี อาจจะ พี่ ดูตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วค่ะก็จะปรึกษา ที่ดูที่บ้านให้
แสดงว่าก็ต้องเช็คทุกปี
เช็คดวงทุกปีเหมือนกัน
เรื่อยๆค่ะ ใช่ทุกครึ่งปี
อุ้ยเร็ว
เฮ้ยเร็วครึ่งปี
ดูมูถึงขั้นไหนต้องเป็นสีมงคลไหมหรือว่าก้าวเท้าไหน
เออ
สีมงคลก็ถ้าทุกครั้งที่มีงานสำคัญก็จะเช็ค สีมงคลหรือว่าเวลาวันที่อย่างเงี้ยหนูเช็คหมดใช่
แล้วอย่างปีนี้แม่หมอว่าไงบ้าง
เช็คอย่าง
เช็คยังเช็คยัง
แม่หมออันดับแรกก็ หนังจะปัง
ไม่ เออ
ค่ะ
ไม่มีพกเครื่องรางอะไรติดตัวไหมแบบว่าสิ่งเนี้ยต้องพกไว้
เครื่องราง ไม่ได้พกแต่ก็บางทีมีเหมือนกันที่คุณแม่แบบสมมติคุณแม่ไปมูมาแล้วก็ให้เป็นสร้อยเป็นกำไลหรืออะไรติดตัวมาก็มีเหมือนกัน
สุดท้ายให้ฝากหน่อยครับคอนเสิร์ตปีนี้ว่ายังไงบ้างตารางไทม์ไลน์
ค่ะ ค่ะยังไงก็เดี๋ยวภายในเดือนนี้นะคะ i-dle จะปล่อยซิงเกิลใหม่นะคะก็เดี๋ยวรอฟังกันได้แล้วก็วันที่ 21 มีนาคมนี้นะคะ i-dle จะมีทัวร์คอนเสิร์ตที่เมืองไทยที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะคะใครอยากมาดูก็มาดูพวกเราได้นะคะรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนมีโชว์ใหม่ๆโชว์ใหม่ๆอลังการงานสร้างเตรียมรอ Neverland ทุกคนอยู่นะคะแล้วก็ยังไงฝาก 50 First Date ที่จะ on เดือนประมาณเดือนกันยายนปีนี้ด้วยค่ะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะคะฝากน้อง OPPO Reno 4
ไม่ลืมนะไม่ ลืม
OPPO Reno15 Series นะคะ
เออ
5G ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย
โอเคครับเก่งมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
insert จ้า insert ต้องการก่อน
อ๋ออีก